สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้เรามาลุยเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเสียงดังไปก็ขออภัยนะครับ ณ จุดจุดนี้ เพิ่งใช้ไมค์เป็นครั้งแรกก็ไม่ทราบครับ ตอนนี้ก็ปรับเสียงเต็มนะครับ
เอากี่นาทีดีอ่ะ มันไอเนี่ยดิ
อ่าเอาคลิปนี้สักยาวๆนะครับก็
ยาวๆได้ไงมันไอนี่มันเต็ม
<laughs> พูดผิดนะครับ ไม่ยาวครับห้าหกนาทีนะครับ มา ไม่ไม่การเสียเวลารีบไปเลย รออะไรล่ะครับ วันนี้มาเล่น พี วี พี ว่ะ ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นนะ พี วี พี
เพราะว่า พี วี พี มันได้เล่นแป๊บเดียวไง ยิงธนูเดี๋ยวมันเกินหกนาทีนะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันไอเนี่ยมันเต็มฮะ การ เอส ดี
ผมใส่ไมค์อยู่นะครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดได้ยินเสียงแทรกขออภัยอย่างจริงใจนะ
ได้ยินนิดเดียวถ้าใส่ไมค์ครับ
แล้วไมค์แม่งก็เหม็นนะฮะ
ไมค์นี้ไม่เหม็นนะฮะเพิ่งใช้นะ
เหม็นแค่วันเดียว
พูดกันรัวๆ
ไม่เหม็นอย่างขี้หมา
เอาคุกกี้ไปด้วย ดาบคู่ใจ เออแบบนี้
ตีทีปิ้ว
ไป
ถ้ามีอะไรตั้งคงดีดิเนาะ
นะครับ ตอนนี้ ไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เร็ว มาเร็วเพื่อให้เป็นการเล้าใจ ใจเรา กินก่อนกิน กินก่อนขึ้นนะครับ ด้านบนจะเป็นที่ enchant นะครับ อ้าวมีคน enchant อยู่ เราก็จะ รอบสังหารมารอบสังหารมา
ตาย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 ไม่ไม่ตายง่ายหรอกไม่ไม่ตาย
ไม่ตกว่ะ กว่าจะตกขนาดกระเด็นกลับนะเว้ย
มันกว่าจะตายอ่ะมันใส่ชุดเกราะอยู่
โอ้
ได้เลย
ดาบแรงเหมือนกันมีสังหาร
ได้เลยวะ กลับ
กับ ศักดิ์สิทธิ์
กระเด็นกลับ
เอารองเท้าแล้วกัน
พี่เต็มมาชอบรองเท้า
โอ้
ทนไฟ ใช่ปะ
ไม่ใช่
อะไร
ตกแล้วไม่ค่อยตาย
เช็ด เช็ด เช็ดดิ
นะครับ ก็มีโอ้คงกระพันให้พ่อมึงใช้เถอะ ไปเลยลงไปเลย
ไหนพี่เต็มบอกชอบคงกระพันเนี่ย
คงกระพันมันแค่ทนทานไม่ใช่
บางคนแม่งไม่เห็น นักพากย์
ปั๊มปั๊มโอ้โอ้โอ้
ชื่อคนที่แคสอะแม่ง
โอ้โอ้ โอ้โอ้ย
บางคนแม่งไม่รู้ชื่อพี่เต็มหรอก
นะครับ ตอนนี้ก็
โอ้โห
ผมก็เจ้าเก่าคนเดิม นี่ดาบไฟแรงเลยปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฝากลูกเมียเขาด้วย ไม่เป็นไรครับ อ่า อันนี้ก็เล่นอะไรดี กระโดดนะ เออ ไม่มีอะไรทำละ นะครับ ก็ ฝากกดไลค์และ subscribe ถึงยังไม่จบก็เหอะ ทำพูดได้หมด ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นใน ในโทรศัพท์แม่งกระโดดข้ามไม่ได้อย่างนี้หรอก
มันวิ่งไม่ได้
เออ
อ่ะคีย์บอร์ดตอนนี้ดีละ เล่นได้อย่างมัน และเร้าใจเมื่อก่อนไม่ดีนะ
ไอ้ตรงเนี้ยนะฟุกรู้เราผ่านยังไงแต่มันผ่านยาก
นะครับรีบไปเลย
จริงนะเว้ย
รีบไปเลย
รู้แล้วผ่านไงต้องกระโดดไปด้านนู้น เนาะ แต่มันยาก เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนั้นนะ
เออใช่
อยากได้อะพี่
ไม่ง่ายตรงเนี้ยแหละเนี่ยตรงเนี้ยกระโดดไม่ได้
อยากเห็นหน้าพี่ออยตัวจริงเลยพี่ออยหล่อ
อ่าครับก็ ลองเกินดูนะคลิปนี้นะน้องฟุก เผื่อเกินได้แล้วจะโอเค อ่ะไป
แต่ถ้า ถ้ามันเกินแล้วไอ้การ์ด เอส ดี มันเต็มก็ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะแต่ก็ไม่ได้สวัสดีเพราะว่าการ์ด เอส ดี มันเต็มเป็นบางทีนะแต่ก็ฝากกดไลค์ด้วยถ้ามันไม่ได้สวัสดีถึงไม่ได้สวัสดีก็ฝากกดไลค์โอเค นะ
อ่ะเอาดาบธาตุไฟอย่างเดียวไปดีกว่า
นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะ ขอร้อง
ใส่มาอยู่อย่าลืมนะครับ
ท่านผู้ชมแม่งดูเด็กสี่
แต่มันก็ได้ยินนิดนึง
มันจะเบาไป
เด็กสี่ขวบแม่งต้องดูแน่นอนเลย
เอาก็อาจจะมีแบบโอ้ยช่วยมาก
ไม่มีใครรู้จักชื่อผม
อ่ามีคนอยู่ข้างชื่อปอนครับ
ไปแม่งเลย
ตากล้องน้องฟุกตากล้องน้องฟุกตากล้อง
ตากล้องหมอกหายนะฮะ
อืม
ตอนนี้ตากล้องหมอกยังไม่เลิกเรียนนะฮะ
ไอ้เหี้ย
อืม
กูจะตายวะ
อืม
ดาบแม่งแรง
ปิวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์สัตว์
เฮ้ยทำไม
ธาตุไฟไฟกับธาตุไฟ อ่ะไม่ติดไม่ติดไฟทำไมไม่ติดไฟ
ทำไมเราไม่ ทำไมเราไม่ตั้งอยู่สองบาทครับ
ไป
ไม่รู้ครับ
มันมาแล้วโอ้ย
เบอร์แล้ว
โอ้โห
ต่อได้
กิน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 
นี่เป็นอะไรที่ไรทุเรศมากโอ้โห
มาแล้วครับ
เบ๊เบ๊
จะขอพันด้วย คลิปนี้แปดบวกขึ้นไปนะ
คลิปนี้ไอ้สัส
คลิปนี้หนึ่งบวกขึ้นไป
คลิปนี้